รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว รายการแข่งร้องเพลงที่ผู้เข้าแข่งขันจากทางบ้าน ต้องมาแข่งร้องเพลงกับดวงดาวในรายการ ซึ่งดาวในวันนี้ก็คือ คุณไต้ฝุ่นหนุ่มหล่อขวัญใจสาวน้อยสาวใหญ่ คุณจ๊ะจ๋านางฟ้าสุดสวยหนึ่งเดียวของทีม คุณออฟพ่อกระรอกน้อยเซียนเพลงลูกทุ่ง และดาวขำมิน สุดยอดขวัญใจแฟนเพลงคนดีคนเดิม กลับมาฟังเพลงเพราะๆกันอีกครั้งครับ ต่อเนื่องความสนุกจากเมื่อวานนี้ ผู้เข้าแข่งขันของเราคือคุณเหลือมสี เจ้าพ่อแหล่สดร่วมสมัย ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้โชว์แหล่ให้พวกเราได้ชมกันด้วย
เออเงอเอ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 ยฉันชื่อนะว่าเหลื่อมสี ฉันมี ใหญ่ รูปร่างช่างกำยำใครเห็นก็ขำนะจะบอกให้
เคยถามคนตั้งไหมทำไมถึงตั้งนามสกุลว่าสุดงูเหลือมอะ
อันนี้อันนี้อ้างอิงจากการมีพระราชบัญญัตินามสกุลสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่หก
เอาถ้ายาวก็ไม่ต้องเล่าก็ได้ค่ะ
ที่ที่ที่เมื่อก่อนเราจะไม่มีนามสกุล
มาแหละ
จริงเหรอ
แต่จริงสุดเนี่ยมาจากตาสุดคนต้นตระกูลแล้วอยู่หมู่บ้านหนองงูเหลือมที่นครราชสีมา ก็เลยเป็นสุดงูเหลือม
ไปเลย แล้วไอ้แหล่สดร่วมสมัยนี่มันคืออะไรผมอยากรู้
แหล่จะเล่นกับพวกตะโพนนะครับพวกฉิ่งฉาบแต่ถ้าเกิดเป็นแหล่สดร่วมสมัยนี้ก็จะเล่นกับพวกกีตาร์พวกเบสพวกอิเล็กโทนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมันก็คล้ายๆแรปคล้ายๆอะไร
ก็จะเป็นแบบดึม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 โต๊ะดึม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 ตุ๊ตะดึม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 
โอเค
โต๊ะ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 
อ่าอ่านะยกตัวอย่างเช่นอ่ะเป็นจ๊ะจ๋ากับคุณดาวเงี้ยแต่งงานกันทำได้ป่ะ
ได้ครับเพราะดูจากสภาพเจ้าบ่าวแล้วเนี่ยเราด้นไม่ยากครับ เออเออเออเรียนเชิญเจ้าบ่าวและเจ้าสาวมายืนในประลัมพิธีแห่งนี้ เออเป็นมงคลดี มีมงคลอันเจ้าสาวสวยสดนะแต่เจ้าบ่าวอัปมงคล ฉากนี้ต้องร้องไห้ครับเจ้าบ่าวต้องร้องไห้
ร้องไห้ครับเจ้าบ่าวร้องไห้เลยครับ
เออเป็นตัวหันว่าพนาคเอ่ยจะได้บวชอยู่ในบวรพระพุทธศาสนาอันครองภาคกาสาวพัด
งานแต่งงานแต่ง
และคนที่คุณเหลือมจะได้แข่งด้วยคือใครวงล้อหมุนครับ วันนี้พี่เหลือมจะร้องเพลงอะไรครับ
วันนี้นะครับเตรียมเพลงมาให้กับพี่ตั๊กเลยนะครับเพลงนี้ครับ สมศรีหนึ่งเก้าเก้าสองครับ
โอ้เอ้ย
แน่อีเหลือเรื่องเรื่องมันก็เลยจะเงียบเงียบไปแล้วจะมาทำไมอีกเนี่ย
นอกจากแลเก่งแล้วคุณเหลือมศรีก็ไม่ทำให้กรรมการผิดหวังสื่ออารมณ์เพลงสมศรีหนึ่งเก้าเก้าสองได้ดีจนได้รับคำชมไปเยอะเลยทีเดียว
ข่าวคราวเงียบหายไปสองสามปี นึกว่าไปได้ดี โอ้สีน้องมาขายตัว
แจ๋วมากเลยอ่ะ
ความสามารถล้นเหลือ
ไม่ชอบอ่ะ
นี่หัวนี่นั่งหัวเราะตลอดเลยอ่ะ
ชอบภูมิใจคนบ้านเดียวกัน
โอ้ย
ตัวมัวชายในปลา
แล้ววันนี้คุณดาวพิรมพรเอ้ยคุณดาวขำมินจะสื่ออารมณ์เพลงกับคำสาลาได้ดีขนาดไหนเราไปชมกันเลย
คำสั้นๆที่ความยาวมันบ่ถึงนาที อาจทำลายหลายล้านนาที สิ่งดีๆที่เฮาร่วมก่อ ใจเย็นไว้ซาว่ายังออกมาหูโตบ่นอ เรื่องมือนี้อ้ายบ่อยากขึ้นต่อ แค่อยากขอให้เห็นแก่ฮักเฮา เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสียงเวสาก่อนคนดีของอาย ตะกี้แต่ก่อนฮักกันสำใดอยากให้ลองต้องดูจักข่าวเก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสียงเวสาก่อนอย่าด่วนอย่าฟ้าว บ่ต้องปากันฮักกันคือเก่าให้เป็นคือเก่า ไอ้ขอให้เจ้ากลับคำสา ลา คำสั้นๆที่ความหมายมันรุนแรงเกินไป มันสะเทือนหอดหัวใจอาย หยุดเอาไว้เศร้าเอาเด้อ ลา อยู่กันมาดนต้องมีสักคนที่มีปัญหา ผิดใจกันก็เรื่องธรรมดาอย่าถือสาให้มันเป็นเรื่องราว เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสียงเวสากรคนดีของอาย แต่กี้แต่ก่อนหักกันสำใดอยากให้ลองลองดูจักข่าวเก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสียงไว้สากรอย่าดวนอย่าฟ้าว บ่ต้องปากันหักกันคือเก่าให้เป็นคือเก่า ไอ้ขอให้เจ้ากลับคำสา ลา
ฟังแล้วมันไม่มันไม่กรี๊ดมันไม่โอ้โหมันโดนเว้ยมันไม่งั้นน่ะ
วันนี้ไม่ได้แค่พะวงเนื้อสิพะวงทำนองด้วยสิ
มัน ใช่
ร้องแบบร้องคำเมโลดี้ไปเรื่อยๆอ่ะ
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อน
พี่ลงร้องอีกแล้วอ่ะ
เสียงไว้สาก่อนอย่าด่วนอย่า
ไม่ฟังหนูอ่ะ
เขาที่เขากำลังเขากำลังอธิบายว่าท่อนนี้เป็นยังไงอะไรยังไง
เฝ้า
ใครจะเป็นฝ่ายชนะคณะกรรมการต้องตัดสินใจแล้วครับ